กัจจานะ สัตว์โลกนี้อาศัยแล้วซึ่งส่วนสุดทั้งสองโดยมาก คือส่วนสุดว่าอัตถิตา และส่วนสุดว่านัตถิตา กัจจานะ ส่วนสุดว่านัตถิตาย่อมไม่มีแก่บุคคล ผู้เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริง ซึ่งธรรมคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งโลก กัจจานะ ส่วนสุดว่าอัตถิตาย่อมไม่มีแก่บุคคล ผู้เห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริง ซึ่งธรรมคือความดับไม่เหลือแห่งโลก กัจจานะ สัตว์โลกนี้โดยมากถูกผูกพันแล้วด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยทิฏฐิ แต่อริยสาวกนี้ไม่เข้าถึง ไม่ถือเอา ไม่ถึงทับ ซึ่งตัณหาและอุปทาน อันเป็นเครื่องถึงทับแห่งใจ อันเป็นอนุสัยแห่งทิฏฐิว่า อัตตาของเราดังนี้ ย่อมไม่สงสัย